วันนี้จะมาแกะสูตรเมนูสุดฮิตมัทฉะโคโฟมน้ำมะพร้าว หน้าร้อนนี้ต้องจัดแชร์สูตรเก็บไว้ดูกันเลยครับ เอาไปทำกินก็ง่ายหรือจะเอาไปทำขายก็ดีมากครับ สูตรนี้บอกเลยทำง่ายมากครับ ใครๆก็ทำได้
อืมอร่อยอ่ะ
สำหรับส่วนผสมมีตามที่เห็นเลยนะครับ ทุกคนแคปไปดูกันได้เลย เริ่มต้นนะครับแม็กใช้น้ำมะพร้าวยี่ห้อนี้ครับ เท่าที่ test มาแม็กว่ายี่ห้อนี้อร่อยสุด ใส่น้ำมะพร้าวประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ หรือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของแก้วอันนี้แม็กกะเอานะ <laughs> ต่อไปครับเราจะมาเพิ่มความหวานและแต่งกลิ่นให้น้ำมะพร้าวของเราชัดเจนยิ่งขึ้น ไซรัปน้ำมะพร้าวแม็กจะใช้ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานจะไม่ใส่เลยก็ได้นะ ปรับลดปริมาณได้ตามต้องการครับ ต่อไปเราจะมาตีตัวโคโฟมมัทฉะกันครับ แม็กจะใช้ภาชนะซ้อนกันสองชั้นแบบนี้ แล้วนำน้ำแข็งมาใส่ในถ้วยด้านล่างก่อน เราจะใช้วิปครีมในการตีโคโฟมนะครับ วิปครีมเนี่ยจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เลยนะครับทุกคน แม็กใช้วิปครีมหนึ่งช็อตครับ หลังจากนั้นนำเครื่องตีฟองนมมาตีให้ขึ้นฟองครับ การตีวิปครีมต้องใช้ความเย็นด้วยนะครับ จะทำให้เขาขึ้นฟูได้ง่าย เนี่ยเห็นไหมทุกคนตีแป๊บเดียวเขาก็ตั้งยอดสวยแบบนี้แล้วครับ เสร็จแล้วแม็กจะใส่นมสดตามลงไปอีกหนึ่งช็อตครับแล้วก็ตามด้วยผงชาเขียวประมาณหนึ่งช้อนชา วันนี้แม็กใช้ผงชาเขียวแท้จากญี่ปุ่นนะครับ สีของเขาอาจจะไม่เขียวสักเท่าไหร่ ถ้าทุกคนทำขายนะครับ สามารถเลือกผงชาเขียวยี่ห้อที่มีราคาถูกลงและให้สีสันที่สวยงามกว่านี้ได้ครับ ใช้เครื่องตีฟองนมตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตีผสมจนเข้ากันแค่แป๊บเดียวครับ ก็จะได้เนื้อโคโฟมมัทฉะที่เนียนนุ่มแบบนี้เลยนำน้ำแข็งมาใส่ในแก้วน้ำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็นำโคโฟมมัทฉะมาเทราดด้านบน ปิดท้ายด้วยการราดด้วยผงชาเขียวลงไปด้านบนเพื่อเพิ่มความสวยงามอีกนิดนึงครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มัทฉะโคโฟมน้ำมะพร้าวทำง่ายและน่ากินมากๆครับ ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวแม็กลองเอาไปให้คุณแม่ชิมดูก่อนดูซิว่าจะอร่อยถูกใจแกหรือเปล่า น่ากินมากเป็นเมนูที่กำลังฮิตอยู่เลยตอนนี้นะฮะ น่ากินไหมแม่
น่ากิน
เปิดร้านขายได้เลยไหม
ได้
ครับอ่ะเดี๋ยวให้แม่ชิมก่อน
<laughs>
เป็นไงนะฮะปึ๊บ โอ้โห โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะ
อืมอร่อยอ่ะ
<laughs> ซูมปาก <laughs> ฟองอร่อยไหม
อุ้ยอร่อย อร่อย
ข้างข้างล่างหวานมากไหม
ไม่เท่าไหร่นะแต่มันรสชาติกำลังดีอ่ะ
มันเข้ากันใช่ไหมน้ำมะพร้าวกับชาเขียวนะฮะ
เข้ากัน ใช่ หอมน้ำมะพร้าว
อ่ะ มันจะกินได้สองแบบ แบบแรกก็คือจริงๆแล้วนะ เขาจะปิดฝาแบบนี้ นี่ ปิดฝาแบบนี้นะทุกคน แล้วก็กระดกนะฮะ ให้ตัวโคโฟมกับน้ำมะพร้าวมันผสมกันเข้าไปในปากแบบนี้ โอ
อืม้
มันหอมมะพร้าว
มะพร้าว
แล้วก็มีกลิ่นชาเขียวหน่อยๆ อร่อยมากนะฮะเฮ้ยทุกคนทำเองก็อร่อยนะครับ
อร่อย
หรือจะกินอีกแบบหนึ่งก็คือเขย่าไปเลย เขย่าแบบนี้ เขย่าให้มันผสมกันแบบนี้นะฮะ
เอาว่าแม่ว่าถ้าผสมกันอย่างนี้ถ้าจะได้รสชาติดีกว่าแบบ
อ่าแล้วก็
ชิมมันอย่างเงี้ย
อ่าโหอร่อยอ่ะ เปิดร้านขายได้เลยเนี่ย
ขายเลย
อร่อยเนาะ
อร่อยช่วงร้อนๆอย่างเงี้ยจัดการเลยเรา
เอออากาศ นี่เลยสดชื่นมากเลยครับ เมนูยอดฮิตนะฮะ ลองเอาสูตรของแม็กไปทำตามกันดูนะครับ บอกเลยว่าอร่อย
ยอด
ทำขายก็ได้นะสูตรนี้
อร่อยนะ